มาถึงแล้ว ทางขึ้นแล้ว มาขึ้นแล้ว
คิวจับแล้ว ยังไง
โอ้สูงกว่าน้ำทะเล 560 เมตร เราจะขึ้นถ้ำนาคาค่ะ
ที่นี่ก็ไม่ได้สูงมาก
นะพี่ไม่ต้องไปหาคำตอบตรงไหนเลย ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
คุณยาย่าตรงนี้คนขึ้นวันนี้ประมาณกี่คนครับ
ค่ะ ไม่เกิน 1,500 ท่านค่ะ ตามโควต้าเลย
โอ้
ตอนขึ้นบอก 15 ล้านคนไม่ใช่เหรอ
อ่ะบวกตัวเลขไปนิดนึงให้ดูเวอร์ๆเข้าไว้จะได้
บอก 15 ล้านคนไง
คือถ้าขนาดนั้นแล้วถ้านาคาอาจจะไม่เหลือรอดถ้าจะ
นะ
พันกว่า
อายิโนโมโตะ
ใส่ยังพันกว่าคน
ดอกอินทนิน ดอกอินทนินป่า สวยจังเลย โอ้โห เป็นดงเลย โอ้ยตรงนี้เป็นดงเลยสวยจัง บอกดอกแอนเดอร์ไวท์ถูกหรือเปล่าไม่รู้ สวยจังเลยสีชมพูเลย อินทนินน้ำ
ยังไม่เดี๋ยวเอาเดี๋ยววิดีโอยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวสั้นหนึ่งสองสาม มันมาอีกแล้ว ใช่ให้มันถูก มีหน้าผลิต ได้เออ อย่านะ หนูจะไปยืนใกล้ป้า
เปลี่ยนผ้า
โอเคเรียบร้อยจ้า
หินซันแคร็กนะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกเป็นหินซันแคร็กนะคะ เป็นรอยแตกปุ่มๆเขาให้อยู่แค่ตรงนี้นะคะ เขาไม่ให้เข้าไปข้างในนะคะ แปลกมากเลย สวยค่ะ
เขาจะเป็นป่าเชิงนิเวศเนาะและเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไม่ให้ทำก็รื้อถอนกันมาก็จะมีซากปรักหักพังของวัด
อ๋อ เขาบอกเป็นดวงตานาคราชนะคะ เราอินทนินนะคะ อินทนินป่า
ขยับมาฝั่งนี้
ขอโทษนะ ไปทางไหน
พอแล้วเหรอ
ระวัง
อันนี้คือการลื่นนะคะสาธิตว่าให้ระมัดระวัง ลื่นจริงๆถ้าไม่ระมัดระวังจะ เมื่อกี้ไกด์สาธิตให้ดู
ลงไม่ค่อยเหนื่อยหรอกครับ
แต่รองเท้าแล้วเกือบเป็นลมครับ
รู้สึกว่ามันสบายเข้ากับตัวเองยังไงไม่รู้
เป็นการรักษารองเท้าที่ดีครับรองเท้าเราจะใส่ได้อีกหลายปี
ด่วนเลยครับด่วนเลยบวงสรวงด่วนเลย
กาดเขาพูดดีจังเลยนะ พูดแบบให้ขำๆอ่ะ ไม่ให้เหนื่อย
เอาประจำกับไปใช่จ้ะ
ใครท
มามี
เอาละ
อีกรูปค่ะ1 2อ่ะโพสได้เลยเปลี่ยนท่า1 2เรียบร้อยค่ะ
หนึ่งสองสาม